ครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หลังจากที่ทำงานมาจนถึงวันนี้หน้างานที่บ้านคอนสาย อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ งานค่อนข้างล่าช้านึง เพราะติดทั้งฝนแล้วก็มาช่วงหน้าเกี่ยวข้าว คนงานส่วนใหญ่ก็จะพากันไปเกี่ยวข้าวครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ หน้างานก็ไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่คือตัวบ้านแล้วก็ด้านข้างนี่จะทำเป็นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ้านนะครับ จากระเบียงด้านหน้าไปนะครับ ที่เป็นระเบียงที่ไม่มีกันแดดนะครับ ไม่มีหลังคา พื้นที่จะอยู่ สองคูณสี่ เมตร บันไดขึ้นสามขั้นนะครับ นี่เป็นระเบียง ระเบียงใหญ่พื้นที่อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าตารางเมตรนะครับ นี่คือด้านใน ห้องแรกด้านซ้ายมือ นี่กันเลย นี่จะเป็นจุดที่ ไว้ใส่ตู้ไฟนะครับ ตู้คอน sumer ห้องโถง สี่คูณสี่ เมตร นี่จะเป็นห้องโถงนะครับ สี่คูณสี่ เมตร ประมาณนี้ครับ พื้นที่ประมาณ สิบหก ตารางเมตร แล้วถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำ มันยังรกอยู่นะครับ นี่เป็นห้องน้ำด้านนอกนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณ สามเมตรยี่สิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ ห้องน้ำนี่ยังไม่ปูกระเบื้อง นี่จะเป็นโถงใหญ่นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวก็ สี่ เมตรคูณสาม เมตร นี่ก็ยังไม่ปูกระเบื้องนะครับ ค่อนข้างจะรก ออกมาก็จะมีประตูออกหลังบ้าน ออกไปข้างนอกก็จะเป็นซักล้างนะครับ ห้องน้ำห้องนี้จะกว้าง หนึ่งเมตรเก้าสิบ นะครับ ยาว สามเมตรสี่สิบ ครับผม ค่อนข้างจะกว้างนะ นี่นะครับ นี่คือห้องโถง แล้วก็ห้องน้ำด้านนอก อันนี้คือทางเข้าห้องครัวและไปหลังบ้าน แล้วก็มาอีกห้องหนึ่ง นี่ก็จะเป็นห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ ยังไม่เรียบร้อยนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับผม